สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วง lifestyle ของแจ็คกี้และวันนี้นะครับผมขอบอกว่าเราจะมาพูดเรื่องความเผ็ดของตัวมาม่า Ghost Pepper Spicy Chicken กันครับผมก่อนอื่นนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนผมน่าจะรู้ดีนะครับว่าผมเป็นคนทานเผ็ดไม่เก่งและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากทานตัวมาม่าตัวนี้แต่กลัวว่ามันอาจจะเผ็ดไปครับผมไม่ต้องกลัวเลยครับผมขอบอกตอนนี้เพราะว่ามันเผ็ดแน่นอนครับผมเพราะเหตุนี้นะครับผมจะนำเสนอห้าเทคนิคลดความเผ็ดแต่มีข้อแม้ว่าถ้าผมใช้เทคนิคนั้นแล้วแล้วมันไม่ work จริงๆนะครับผมผมก็ต้องรออีกหนึ่งนาทีเต็มๆนะครับผมที่ผมจะสามารถใช้เทคนิคต่อไปได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้มาม่าของเราเนี่ยน่าจะสุกได้ที่แล้วครับผมผมขอไปเทน้ำออกแล้วก็ใส่ตัวเครื่องปรุงลงไปเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมทุกอย่างพร้อมนะครับ iPad ก็พร้อมเพื่อจับเวลานะครับผมก็มีเวลาหนึ่งนาทีนะครับผมเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยนะครับเอาจริงๆนะครับสีมันเนี่ยก็ดูเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีปกตินะครับผมก็ผมเคยทานมาแล้วบ้างนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยครับใช้ได้ อือหือ โอเคมาเราจะมาชิมก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะมาเรียกเทคนิคอันแรกออกมานะครับผม พร้อม ว้าว ไม่เผ็ดเลยครับ อีกคำอีกคำ ไม่เผ็ดเลยครับขอเทคนิคแรกมาเลยครับโอเคเทคนิคแรกของเรานะครับผมก็คือตัวทิชชู่นะครับ ทิชชู่มาทำอะไรเนี่ย มาเช็ดปาก โห เพิ่งเหลือบไปเห็นด้านหลังนะครับมันเขียนว่าหนึ่งล้าน Scoville Unit นะครับผมถือว่า เผ็ดมากๆเลยนะครับ ว้าว อาจจะมีไว้ซับน้ำมูกด้วยนะครับโอเคผมไม่ไหวแล้วครับผมขอเทคนิคต่อไปเลยครับผม ถ้าคนยังไม่เห็นนะครับตอนนี้ผมตาแดงมากแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าผมทานเผ็ดไม่เก่งนะครับผมบางคนนี่อาจจะชิวๆสี่แพ็คนะครับแต่ผมแพ็คเดียวนี่ไปแล้วครับ โอเค เทคนิคต่อไปเลยนะครับผม เทคนิคต่อไปนะครับผมผมเห็นว่าคนสามารถ เทคนิคต่อไปนะครับผม คนเขาบอกว่าถ้าการลดเผ็ดเนี่ย สามารถใช้ได้โดยหาอะไรทำนะครับผม ที่มันสามารถกวนสติคุณได้นะครับ ผมก็เอา Rubik's Cube มาเล่นนะครับ กับที่คาดผมนะครับ ที่คาดผมมาไว้คาดผมนะครับ เพราะว่ามันเผ็ดมากๆนะครับ ตอนนี้โหออกหูแล้วครับ เอาจริงๆผมขอบอกนะครับ ยิ่งลองยิ่งเผ็ดนะครับ เรียกเทคนิคต่อไปเลยนะครับ มาลองเองดิครับ โอ้โหบอกเลยว่า โหมันอาจจะช่วยแล้ว ช่วยจริงๆการเล่น Rubik's Cube ไม่รู้แล้วครับ อันไหนเช็ดปากอันไหนเช็ดจมูกนะครับผม สาม สอง ไม่ไหวแล้วครับ เรียกเทคนิคต่อไปมาครับ ดื่มน้ำเย็นนะครับผม เอาจริงๆผมว่าน้ำมันไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับมันสู้เล่น Rubik's Cube กับคาดผมแบบนี้ก็น่าจะช่วยกว่านะครับผม เพราะว่าน้ำมันเหมือนทำให้ยิ่งกระจายในปากแล้วมันยิ่งเผ็ดนะครับผม เทคนิคต่อไปครับ คือตอนนี้นะครับ เหลืออีกประมาณครึ่งทางนะครับผมแต่เพอที่ช่วยจะช่วยมากสุดนะครับ เช็ดปากเพราะมันเผ็ดมากครับ ด้านหลังนะครับมันมีเขียนด้วยนะครับว่าให้กินนะครับผมแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโออยู่นะครับผมแล้วก็บอกให้ประกาศนะครับ ถึงความเผ็ดนะครับ ผมเขาบอกเลยครับว่าไม่เผ็ดเลยครับผม ขอเลือกเทคนิคต่อไปครับผม ดื่มนมเขาบอกจะช่วยนะครับผมพูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะครับหูก็เริ่มอื้อแล้วครับ พูดกับใครเนี่ย ไม่ช่วยนะครับผม ไม่ช่วยนะครับแต่นมอร่อยครับดื่มหมด ขอเรียกเทคนิคต่อไปเลยครับผม ว้าว โอ้ ใกล้หมดแล้วนะครับ โอ้ อันต่อไปนะครับนี่คือเทคนิคสุดท้ายแล้วครับผมดื่มโค้ก โอ้โหต้องรอให้มันหายซ่านะครับ เกือบหมดแล้วนะครับ ยิ่งรอนานยิ่งเผ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็มีครบห้าเทคนิคแล้วนะครับ เหลือแค่การดื่มโค้กเลยครับ ดื่มโค้กครับ เกือบหมดแล้วครับผมไม่ยอมแพ้ครับผมเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวนะครับ
A few moments later.
เหลือไม่กี่เส้นนะครับ ถือว่าผมพิชิตแล้วนะครับผม บอกได้เต็มปากเลยนะครับว่าเผ็ดนะครับผม เผ็ดจนหูอื้อครับ ยิ่งทิ้งไว้นานนี่ยิ่งเผ็ดนะครับผมทิ้งไว้นานยิ่งเผ็ดจริงๆนะครับตอนนี้หูอื้อครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับผมกับคลิป Ghost Pepper ของผมนะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าเด็กๆอย่าไปเลียนแบบนะครับผมเพราะถือว่าเผ็ดมากนะครับผมดื่มไปทั้งหมดนะครับประมาณน้ำสามแก้วนะครับผมกระดาษทิชชู่ไม่รู้นี่ เจ็ดแผ่นนะครับผมแล้วก็ Rubik's Cube เนี่ยครับก็อันนึงนะครับแล้วก็ที่คาดผมสวยๆอันนึงนะครับผมก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้ก็ถือว่าหูอื้อนะครับน้ำตาไหลนะครับถือว่าเผ็ดมากๆนะครับหนูๆห้ามเลียนแบบนะครับผมถ้าใครๆชอบนะครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเจอกับผมสัปดาห์หน้านะครับผมที่ Jacky Lam นะครับผมเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับโอ้เผ็ดมากโอ้